คนเบื้องหลังที่เราอยากจะเห็นหน้าเหลือเกินนะคะ เพราะว่าคุ้นเคยเสียงกันมาตั้งแต่ภาพยนตร์ที่เราชมในวัยเด็ก แม้กระทั่งภาพยนตร์ชื่อดังนะคะ ระดับฮอลลีวูดเดี๋ยววันนี้ค่ะมาพูดคุยกันเลยนะคะ ว่าคุณพี่เขาทำผลงานอะไรบ้างเยอะมาก ขอต้อนรับคุณสรรเสริญโภคสมบัติค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่
ค่
ครับ
สรรเสริญ
ะ
สวัสดีครับ
ตัวจริงเสียงจริงนะคะ
ครับผม
พี่สรรเสริญทำอะไรมาบ้างคะ
ก็ทำพากย์การ์ตูนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นกำกับการพากย์การ์ตูนพากย์หนังของฮอลลีวูดด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ กำกับอีกทีนึงแล้วนะคะ
ครับ
โอ้โหคือ
นี่เลย
ทีนี้เดี๋ยวจะหาว่าโม้
ค่ะอืมอืม
เดี๋ยวจะหาว่าโม้จริงๆว่าเอ้ยใครยังไงไม่รู้ไม่นู่นไม่นี่ถามดีกว่าเดี๋ยวถามเลยนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่จะให้เราแบบคุ้นๆกันมาบ้างผลงานที่ผ่านมาของการพากย์ของทาง
ค่ะ เออ
ครับก็เรื่องแรกเลยที่พากย์นะครับก็คือเรื่องอลาดินการ์ตูนอลา
พี่สรรเสริญ
ค่ะ
ดินเมื่อปี 2535 นะครับ
อืม ค่ะ
คลาสสิกมาก
ก็พากย์เป็นยักษ์จินนี่
โอ้โอ้ โอ้ยยักษ์จินนี่คุณพี่
ครับ เคยดูไหมครับ
เคยดูค่ะหนังโปรดเลยเออเออ
ขอท่อนมาขอท่อนหน่อยได้ไหมตอนถูตะเกียงถูตะเกียง
เออเออเออ
ตอนออกจากตะเกียงตอนออกจาก
คุณ
ค่ะ
โอเคโอเค
ตะเกียงนะครับ 10,000 ปีที่คุดคู้อยู่ปวดคอพิลึกเลยละ
โอ้
อ่า
ยเสียงดีที่เราดูตอนเด็กอะ
ครับ
นี่
จินนี่ตัวฟ้าคะ
ไอดอลเล่ยนะไอดอล
ใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
คุณผู้ชม
ตัวเอกของเรื่องเลยอะนะคะอันนี้เรื่องหนึ่งละนะคะ
ดู
ครับ
อยากฟังอีกเออ
มี
อยากฟังอีกครับ
มีเรื่องไหนอยากฟังอีกอยากฟังอีกค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็จะมาเป็นมีเรื่องของ
ค่ะ
The Lion King
โอ
อ๋อ
นะครับภาคเป็น
้
การ์ตูน
ราฟิกี้นะครับราฟิกี้เป็นลิง
ค่ะ ลุงลิงเหรอคะนี่
ใช่ครับเป็นลิง
อ๋อตัวนี้
เลยลุง
อ่ะ
อ่า
ลิงเออเออ
จำได้อีกเหมือนกันตอน
แล้วก็มา
ค่ะ
ที่ต้องสั่นกระดิ่ง
เป็นปูเซบาสเตียน
เออเออ
เอาปูซิบาสเตียนใน
อ๋อปูเซบาสเตียนด้วย Little Mermaid
ในเรื่อง Little
Little
อ๋
Mermaid นะครับ
Mermaid
อค่ะ
คือแต่เป็นปูเนี่ยจะสนุกหน่อยเพราะว่าก็จะพูดแล้วก็เล่นกับแอเรียลนะครับโอ้แอเรียลเป็นยังไงล่ะเอออะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ใช่เลยอะ
เออ อย่าไปอย่างนั้นสิแอเรียลระวังนะ
ค่ะ
นี่คือเสียงของปูเซบาสเตียน
เฮ้ยมันทำให้เราแบบ นะคะเหมือนย้อนสู่
ครับ
เฮ้ย
วัยเยาว์เลยอะ
ไม่ต้องย้อนค่ะดิฉันยังเยาว์อยู่นะคะ
นี่หนังโปรดยามเด็ก
<laughs>
รู้สึกเหมือนเพิ่งฟังเมื่อวานนี้
อันนี้เกิดทันใช่ไหม นะ
เออ
นะอย่างที่บอกอะคือเป็นเสียงที่เราคุ้นเคยเมื่อกี้มีปูเซบาสเตียนแล้วมียักษ์จินนี่แล้ว อยาก
ครับ
Lion King ด้วย
ฟัง โอ้คุณลุงราฟิกิ
ใช่ครับราฟิกิ
ค่ะ เสียงเป็นยังไงนะคะตอนนั้น
ก็จะเสียงออกแนวคนดำนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ เป็น ไหนนะ อ๋อซิมบ้า อะไรอย่างเงี้ยจะต้องทำเสียงให้มันแก่นิดนึง ซิมบ้า
อืม
เจ้าจะต้องทำอย่างนั้นนะเจ้าต้องทำอย่างนี้นะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยเป็น
โอ
ดูมีความ
ประมาณนั้น
้
ครับ
โอ้คนผิวสีเขาแบบเนาะกล่องเสียงเขาแบบโอ้ย
ขลังที่ขนลุกเลยนะ นี่เนี่ยแหละคือตัว
ครับ
กังวานค่ะ
นี้เลยคุณผู้ชมคะนะคะถ้า
อืม
อ่า
ใครที่อยู่กับ Lion King มาตำนานมาตั้งแต่รุ่นเราจนรุ่นลูกตอนนี้
ค่ะ อืมใช่
นะคะนี่แต่ว่าเอาจริงๆแล้วคนพากย์เนี่ยพูดเลยนะคะว่ามันต้องมีการ
ค่ะ
character บางทีเจอตัวละครที่ไม่เหมือนเดิม
อืม อืมอืม
ครับ
นอกจากการ์ตูน มีผลงานอื่นที่ไม่ใช่การ์ตูนเหมือนกันเดี๋ยวคุณจะคิดว่าพากย์แต่การ์ตูนอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ อืม
ก็มีบ้างครับมีบ้างก็มีบ้างที่ภาค
อะไรบ้างคะอะไรบ้าง
ภาพยนตร์แต่ว่าส่วนใหญ่จะได้รับเป็นบทตัวประกอบนะครับไม่ได้เป็นตัวหลักเพราะว่าผมก้าวมาข้ามมาเป็นผู้กำกับการพากย์ซะก่อน
ค่ะ อื
ก็เลยจะไม่ได้พากย์มากนักตอนช่วงหลังนะครับ
ม ค่ะ นะคะแบบว่า sample นี่ฟังกันนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีถ้าเป็นภาพยนตร์ที่
อืมอืมอืม
live action จะไม่ค่อย
ค่ะ
ได้มีพากย์อะไร
นะคะ
อ่
มากครับ
ก็อย่างที่บอกว่าพี่สรรเสริญ
า
อ่า
ข้ามขั้นมา
ข้ามขั้นไป
ใช่
ก่อนมา
แล้ว
ใช่
เป็นผู้กำกับอืม
ก่อนต้องถามนี้ก่อนว่าก่อนที่จะข้ามขั้นไปเป็นผู้กำกับการพากย์เนี่ยนะคะ
คือมันเริ่มมาจากผมเนี่ย
อ่า
เล่นละครเวทีของคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพก่อน
ค่ะ
อ่า
นะครับแล้วก็ทาง Dash Entertainment สมัยนั้นเนี่ย
ค่ะ
พี่ลิงสุวรรณีจักราวรวุฒิและก็พี่ต้อมารุสาโลวาเป็นผู้กำกับการ
ค่ะ
ค่ะ
แสดงละคร เวทีก็
ค่ะ
ให้ผมเนี่ยมาเล่นละครเวทีของเขาด้วย
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทางดิสนีย์ก็เห็นว่าอ่ะกำลังเปิดรับสมัครยักษ์จินนี่
อืม ค่ะ
อืม
ทางพี่ต้อพี่ลิงก็เลยส่งผมไปแล้วก็
โอ
อืม้
ได้พากย์ยักษ์จินนี่แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆจนวันหนึ่ง
ค่ะ
บริษัท ดิสนีย์บอกว่าอยากมีผู้กำกับเพิ่มให้ผมไปเป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะไปอยู่กับคุณกฤษณะสลิงคานนท์นะครับเพื่อเป็นผู้ช่วยแล้ววันหนึ่งพอเรียนรู้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ออกมา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งบริษัทของตัวเองนะครับโดยคุ้ณพิทูลบุญญปนะที่เป็นดิสนีย์สมัยนั้นเนี่ย
โอ ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าอ่ะคุณได้เวลาแล้วคุณมาตั้งบริษัทเองนะ
อืมอืม
คุณรชตธีรบุตรซึ่งเป็นผู้บริหารของดิสนีย์ตอนนั้นของประเทศไทยแต่คุณพิทูลนี่เป็นของดิสนีย์เอเชีย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็บอกว่าอ่ะงั้นืคุณเอางานเรื่องแรกไปทำ
อ ม
อืม
คุณรชตนี่เป็นคนแรกที่ให้งานผมทำนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นผู้บริหารของโซนี่ที่แยกออกมานะครับก็ได้ทำเรื่องแรกถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นสไปเดอร์แมนยุคนั้นที่เป็นโทบี้
อืม ค่ะ
โอ
แม็กไกวร์
อืม
้
ค่ะว้าวนะคะ
เป็นพระเอกนะครับ นั่นก็คือเริ่มต้นยุคแรกๆนะครับ
อืม
เราอยู่กับการพากย์มานี่กี่ปีคะถึงว่าตัว
ก็ประมาณ เท่าไหร่ล่ะ27 ปีได้มั้งครับ
โอ้โห
อืม
27 ปี
เริ่มต้นปี 2535
อยู่กับการพากย์ก่อนที่จะก้าวมาเป็นผู้กำกับการพากย์
ค่ะ
ครับ
อืม
ผลงานแรกเลยตอนที่เป็นผู้กำกับนี่คือ
ก็ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นเรื่อง Spider-Man ใช่ครับน่า
สไปเดอร์แมนอันนี้เลย
อืมค่ะ
จะเป็น Spider-Man
หน้าที่ของผู้กำกับการพากย์เนี่ยคือเหมือนเราไปดูแลพี่ๆคนพากย์อีกทีอย่างนี้
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะต้องทำยังไงบ้างคะอยากรู้การทำงาน
คือก็เริ่มมาจา ก บริษัทหนังก็ให้หนังมาก่อนว่าอ่ะคุณสไปเดอร์แมนนะครับสไปเดอร์แมนผมก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
จะมานั่งดูแล้วว่าพระเอกควรจะเป็นใครพากย์
ค่ะ
ค่ะ
นางเอกจะเป็นใครตัวร้ายจะเป็นใคร
อืม ค่ะ
เราต้องมีความรู้จักนักพากย์
ค่ะ
ในขณะที่ผมไปเป็นผู้ช่วยกำกับเนี่ย ผมก็จะรู้จักนักพากย์ในวงการค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนที่สามารถพากย์ได้หลายๆเสียงเนี่ยเอ๊ะตัวนี้จะเหมาะกับใครนะ
อืม อืม
ตัวนี้จะเหมาะกับใครนะ
ค่ะ
เราก็เป็นคนคัดเลือกมาแล้วก็มาให้พากย์นะครับในขณะที่พากย์เราก็คอยกำกับดูด้วยว่าเอ๊ะอันนี้อารมณ์เป็นแบบนี้นะอันนี้ไม่ใช่นะครับพี่อันนี้ต้องอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เออ
ก็จะดูแลแบบนี้
เหมือนผู้จัดละครเนาะว่าแบบมีพล็อตมาเรื่องหนึ่งใครจะเป็นนางเอกใครจะเป็นพระเอกแต่นี่คือ
ใช่ เออ
อ่า
ใครจะเป็นเสียงตัว
ใช่
ครับ
ไหน
แล้วคือมันก็ต้องดูละเอียดมากอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคะว่ามาเวล
อืม ค่ะ
หลายเรื่องมาก
ครับ
อืม
การ์ตูนมาอีกหรือว่าเท็ดที่จะเป็นหนังตลกตลกหน่อย
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยก็คือผลงานเยอะแยะมากมายแอบ
ค่ะ
ครับ
ถามหน่อยว่าเรามีวิธีการเลือก
อืม
คนมาพากย์ยังไงเ
อืมอืมอืม
ครับเราก็ต้องดูจาก
ขาดูจากอะไรบ้าง
character ของตัวแสดงก่อนว่าตัวแสดงคนนี้เขาเล่นเล่นแบบไหนมีเสียง
อืม
ค่ะ
แบบไหนแล้วเราก็คัดเลือกคนพากย์ที่ให้เข้ากับตัวแสดงด้วยต้องมีการพากย์จังหวะการพูดต่างๆนานาให้กับ
อืม ค่ะ
เหมือนกับตัวแสดงที่เขาเล่น original เลยนะครับ
ค่ะนะคะโอ้อย่างนี้เลยมีเป็นเทรนด์บ่งบอกไหมคะอย่างแบบช่วงนี้เขาฮิตแบบเสียงเกาหลีพี่ชายฉันหนาวอะไรอย่างเงี้ยต้องมีอย่างนี้ไหมคะ
คือ อันนั้นจะเป็นออกแนวทีวีออกแนวแต่ถ้าเกิดเป็นหนังใหญ่ที่ค่ายใหญ่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้เขาต้องการเสียงที่การแสดงเสียงให้เหมือนกับตัวละครที่เขาเล่นจริงๆเหมือนกับดาราจริงๆครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
มันก็คือนักแสดงอย่างหนึ่งอ่ะ
อืมอืมอืม
ใช่
ใช่
จริงๆ
ใช่ครับ
ใช่
ก็คือการพากย์เนี่ย
เป็นแสดงทางเสียง
อืมอืม
เคย ไปเห็นคนพากย์เหมือนกันคุณหน้าตาท่าทางนี่คือไปหมดเลยนะบางทีเหมือนกันเรารู้สึกว่าเราอยู่ในละครนั้นด้วยอ่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ อืมอืม
ครับ
แบบนั้นเลย
อืม
อย่างปีนี้ก็จะมีภาพยนตร์ดังๆใหญ่ๆหลายเรื่องนะครับมี
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทั้งอลาดินที่จะเป็น live action Lion King กลับมาทำใหม่ก็เป็นภาพที่สวยงามมากๆนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ๋อที่เป็นเวอร์ชั่นคนแสดง
อืม โอ้อยากดู
ใช่ครับ
อุ้ยนี่รอดูมากเลย
มากอันเนี้ยอืม
ครับ
อ๋อ
ซิมบากำเนิดแล้ว
ซิมบ้านี่เป็นแอนิเมชันแต่ว่าทำเหมือนสัตว์มากเลยคือ
อืม
ใช่
ค่ะ
ภาพสวยมากๆ
ใช่
โอ้
ครับ
เป็นแบบฉบับที่เป็น
นะคะอันนี้ต้องรอติดตาม
live action เขาว่างี้นะคะจริงๆหลาย
อืม ค่ะ
ครับ
เรื่องเลยของดิสนีย์
อืมอืม
นะคะรวมถึงค่ายอื่นๆ
ที่เราต้องติดตาม
ใช่ใช่ใช่
ด้วย
ใช่ค่ะซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับ
ครับ ครับ
นักพากย์ของคุณพี่สรรเสริญนั่นเอง
อืม แล้วตอนนี้ที่กำลังจะเข้าโรงอยู่ก็จะเป็นเรื่อง
ค่ะ
Wonder Park
ค่ะ
ซึ่งเราได้น้องอาอายจาก The Voice มาพากย์ได้
ค่ะ
ค่ะ
คุณปาเต้ยุทธนาบุญอ้อมมาพากย์
ปาเต้
อื
นะครับแล้วก็
ม
คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีด้วยครั้บ
โอ ค่ะนะคะ
โอเค
อืม
โหนี่ก็ต้องรอติดตาม
ครับ
ผลงานที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้
อืม
Wonder Park นะคะแต่ว่าทีนี้ในบรรดาหนังหลายเรื่องแบบนับไม่ถ้วนนะคะที่บอกไปเมื่อกี้ไม่หมดนะ
ครับ
Lord of the Ring
อ๋อยังมีมา กัปตันมาเวลด้วย
อ่ะก็เอ้ากัปตันมาเวลนี่
โอ้
กำลังจะเข้า
โอ้โห
ด้วยอ่ะโอ
ครับ กัปตันมาเวลครั้บ
ฮีโร่สาว
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามและอย่างที่บอกมี
<laughs>
Lord of the Ring มี Ice Age มีหลายเรื่องที่พูดปุ๊บเนี่ยคุณอ๋อหมด
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะนี่อย่าง
อันนี้คือผล
อืม
อันนี้
งานที่ผ่านมานะครับก็อย่าง Lord of the Ring ก็กำกับร่วมกับ
โอ้ Fast
โอ้
ทางทีมพันธมิตรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
Fast ครับก็หลายภาคมากครับผม
Fast ที่เห็นบอกว่าแทบจะโอ้โหเกือบทุกภาคเลยเยอะมาก้
โอ
ใช่
นะคะทีนี้ทำมาเยอะขนาดนี้ขอแอบถามหน่อยค่ะว่ามีเรื่องไหนที่แบบว่า ประทับใจ
ประทับใจเหรอครับ
อืมอืมอืม
ที่สุดอยู่ในใจที่สุดไหมฮะความทรงจำดีที่สุดอะไรเงี้ย
ก็น่าจะเป็น คือผมจะมีความรู้สึกตอนที่เป็นผู้กำกับแรกๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่อง
ค่ะ
สไปเดอร์แมนแหละครับเพราะมันเป็นเรื่องแรกนะครับเราต้อง
ค่ะ
เออ
แบบ
อยู่ในความทรงจำนะอืมอืม
ต่อสู้ด้วยตัวเองแบบว่า ทำ
ค่ะ
เราหลังจากที่เราเรียนรู้มาแล้วเราต้องทำจริงเนี่ยมันก็เป็นความทรงจำที่แบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
มากเลยทีเดียวดีมากๆใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันจะย้อนไปนึกถึงวันแรกเรื่องแรกนั้นเลยนะคะ ทีนี้อยากรู้บรรยากาศเบื้องหลังคือเราเคยเห็นแต่ไม่รู้ว่าสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่าแบบอย่างเช่นเวลาเขาทำกับข้าวในหนังก็ต้องเอาแบบว่าถุงก๊อบแก๊บมาถูถูกันอย่างนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วไม่มีแล้วครับ
ค่ะคือใช้เป็น
ครับตอนนี้
sound effect หมดแล้วคะ
พากย์ทีละคนเท่านั้นครับ
ค่ะ อ๋อ
พากย์ทีละคนและเสียง sound effect เสียงดนตรีเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ ค่ะ
channel ที่เรียกว่า M&E Music and Effect มาให้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ไป mix เสียงในห้อง
อืมอืม
ค่ะ
mix อีกทีหนึ่ง
ไม่ได้เอาช้อนส้อมมาตีกันเป็นเสียงฟันดาบแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีครับ ไม่มีแล้วครับ
อุ้ยแต่แล้วที่ฉันอยู่ในสมัยไหนเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะ
<laughs>
นุ่นไม่ทันนะนุ่นไม่ทันไม่รู้เรื่อง
เออไม่ทันใช่ไหมคะกด
ครับ
เออ
sound effect กันเลยอยากให้พี่สรรเสริญฝากผลงานนิดนึงพวกเราก็จะได้ติดตามกันด้วยค่ะ
ครับก็ผลงานอย่างที่บอกไปนะครับมีกัปตันมาเวลนะครับที่กำลังจะฉายแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
Wonder Park นะครับ
อืม
แล้วก็ปีนี้ก็น่าจะมีอลาดินนะครับมี
ค่ะ
Lion King Toy Story แล้วก็
อืม
อืม
อีกหลายเรื่องนะครับ ทางโรงภาพยนตร์นะครับต้องไปดูในโรงนะครับ
ค่ะ นะ
แล้วก็ดูพากย์ไทยด้วยนะ
สำคัญที่สุด
เนาะนะคะอืม
ครับ ช่วยสนับสนุนพากย์ไทยนะครับ
ค่ะนะคะ
อืม
อย่าแบบคิดว่าพากย์ไทยเนี่ยจะไม่ได้อารมณ์เท่าซาวด์แทร็กนะ
ครับ
พากย์ไทยยุคนี้นี่บอกว่าเจ๋งมาก
โอ้
ใช่
เดี๋ยวนี้ดูพากย์ไทยตลอดเลยแล้วปีนี้เป็นปีแห่งภาพยนตร์จริงๆ
ครับ
ใช่แล้วคนเบื้องหลังทำงานหนักขนาดนี้ส่งกำลังใจให้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆคุณพี่สรรเสริญ
ไปติดตาม ค่ะ อืม
ครับผมครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ